ตั้ง เห็นแต่หัวหอหล่อครับปาก หัวมาดูไอ้นี่หน่อยสิว่าเป็นไง มันโอเคปะ เหรอ เห็นแต่ปากอะ ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีครับพี่น้องเมื่อนี้ได้ขนมจีนน้ำยากะทิพี่น้องน้ำยากะทิงานบุญบ้านนักเกตนะครับพี่น้องนี่เพิ่นจัดงานบุญบ้านก็เลยเพิ่นแบ่งน้ำยากะทิมาให้กิน ลงคลิปซะเลยพี่น้องน้ำยากะทิข้นๆพี่น้อง เนื้อปลาข้นๆเลยเปิดพี่น้องเอ้ย อันเส้น1 กิโลไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่าเอามาให้ปวดโพ หมูอ่อนก็มากินเด้อนี่ไม่รู้นี่ เพื่อนย่านกลางพี่น้อง ได้ผัก กาดจองลวกน้ำใหม่ต้มพี่น้องเป็นผักมา แซ่บๆทั้งแปนพี่น้องกินผู้เดียวแขน1 กิโลจุกๆเบิดบ่เบิดก็แล้วแต่ แซ่บ น้ำยาเข้มข้นมาก วันนี้อัน ตั้ง เห็นแต่หัวหอหล่อครับปาก หัวมาดูไอ้นี่หน่อยสิว่าเป็นไง มันโอเคปะ เหรอ เห็นแต่ปากอะ แซ่บพี่น้องมัน นัวมาก ได้หน่อไม้ต้มน้ำ ลูกชิ้นปลาน้อย ก้าง ฝนตกบนมือมัน น้ำยาเข้มข้นมาก อร่อย โอ้ อิ่ม สรุป1 กิโลอาจจะบ่เบิดพี่น้อง <laughs> อิ่มแล้วไหม เดี๋ยวสิใส่ถ้วยไปกินรอบดึก <laughs> บ่เบิดพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆ 1 กิโล จุกหอนหน้าเอิกแล้ว เอ้า คลิปนี้ก็กราบขอบพระคุณนะครับ พี่หลายๆ ครับ พี่น้องที่ติดตามรับชมคลิปของผู้ใหญ่บ้านรัสเซีย กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผู้ใหญ่บ้านหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ กินผู้เดียวก็แซ่บคือเก่าพี่น้อง ก็ของมักของนัวของแซ่บของฉัน <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าเฮามาพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง มื้อนี้ไปแล้วครับ ไส้กรอกสั่งได้นะครับ สวัสดีครับ